เอายัง
เอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวไหนใคร คนไหนเนี่ย
วันนี้มีโคลนนิ่งมาด้วย
คนไหนเนี่ย
โคลนนิ่งเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพื่อแสดงความเป็นตัวตนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอปลอมตัว
ถอยเย่นี่
ขอคนไหนสรุปคนไหนแน่
นี่คนที่กำลังแบบนี่
ไหน ไหน
นี่
ไหน
เอาเหมือนกันอีก
ไหน
เอางี้
ไหน
วันนี้ไหนๆก็มา ไหนๆก็มาสองแล้ว แยกลำบากด้วยวันนี้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคถ้ามาสองแบบนี้สงสัยเราจะต้องปลอมตัวแล้วล่ะพี่เอก
มันต้องปลอมอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอกหาหน้าพี่เอกไม่เจออ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอปลอมตัวแป๊บนึงก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่เอกหาหน้าแป๊บนึงนะ
วันนี้เราจะต้องออกปล้น
นี่เดี๋ยวขอจำพี่เอกได้ออกมาหลายคลิปขอจำกันได้นี่
ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปลอมตัวแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวหาไม่เจอ
กันเลย นี่เอาแป้งละเลงหน้าก่อนเรียบร้อยเท่ไหม
เดี๋ยว
เท่ไหม
อยู่ตรงไหนอะเดี๋ยว
อยู่ที่หมวก
อยู่ที่หมวกเหรอ
ว้า ยังอุตส่าห์ปลอมมาแล้วว่าเราพยายามทำให้มันดู
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค ในเมื่อ <laughs> ไม่รู้คนไหนอะ
ในเมื่อมากันอย่างนี้แล้วเราก็
เราก็ไปกันเถอะปะ
ไป วันนี้ออกปฏิบัติการปล้นได้แล้ว
เอาไป ไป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 พี่เอก
โอ้โหหน้าโหดซะด้วย
เอารถออกมาเร็ว
เอารถเหรอวันนี้ไม่ต้องสีเจ็บใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ สีเจ็บที่สีต้องเจ็บเจ็บตลอด
เจ็บอีกแล้วเหรอ
ต้องเจ็บตลอด
รถเจ็บๆก็ใช้ไปหลายคันแล้วว่า
ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวนะ มุมมืดเกินไป
เดี๋ยว
มองไม่เห็น
รถเจ็บเลยเหรอโอ้โหไม่มีตังค์ซื้ออ่ะไม่มีตังค์ซื้อรถเจ็บอ่ะ
ใช่ใช่ มายังอ่ะมายัง
เดี๋ยวพี่เอกเอารถเจ็บๆมาให้นี่
คนไหนตัวจริงตัวปลอมไม่รู้อ่ะ
นี่รถเจ็บรถเจ็บนี่เสร็จแล้วเดี๋ยว่เขียนไว้ด้วยเนี่ย
นี ไหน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 
อ้าวเพื่อนเอารถไปซะแล้ว
ไหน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 
เดี๋ยวเจ็บอ้าวเจ็บเจ็บนี่เจ็บ
เจ็บยัง
นี่ไงสีเจ็บเจ็บพอยัง
เจ็บพอยังอ่ะเอ้ามันไม่เป็นภาษาไทยอ่ะ
เจ็บพอแล้ว อ้าวไม่เป็นภาษาไทยด้วยโอ้โหทำไงดีอ่ะ
มันเป็นแต่ภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวนี่เลยเพนเลยเจ็บเลย
เออมารถเจ็บรถเจ็บ
เจ็บ รถเจ็บอ้าวขึ้นรถมาขึ้นรถมาทุกคน
โอเค ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้ว
ตกลงอยู่ไหนเนี่ยพี่ฝนอยู่ไหน
อยู่
อ้าวเราจะออกปล้นกันแล้วนะจ๊ะ
โอเคโอเคปล้นปล้นเราต้องออกปล้น
โอ้นี่เรามีทีมปล้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรเหรอ
มีใครมากางเต็นท์อยู่หน้าสถานีตำรวจ
ไหนไหนไหน
เฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่สบายหรือเปล่า
พี่ฝนเอลซ่าเดี๋ยวทับก่อนทับ
เขาขอความช่วยเหลือ เขา
เอลซ่า
เร็ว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 
ขอความช่วยเหลือ
ใช่เขาขอความช่วยเหลือ
ทำไงดีอะ
ทำไงดีอะเราต้องช่วยเขาแล้วล่ะ
เดี๋ยว เอารถออกมาก่อนเอารถออกมาก่อน
รถอะไรรถเข็นเหรอ
รถอะไรรถไหนได้
รถพยาบาล
รถไอ้นี่ เดี๋
นี่
ยวพี่เอกหาเตียงพยาบาลก่อน
เร็วเร็วเร็ว นี่ได้แล้วไปแล้ว
ได้แล้วเอาไปแล้วเหรอ
แล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
เอาแล้วเขาไม่ยอมขึ้นรถ
อ้าว อ๋อเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่เอก CPR ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมาเข็นพี่เอกทำไมล่ะเดี๋ยวพี่เอกจะ CPR ให้ แป๊บนึง
ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวพี่เอกกำลัง
ได้ไหม
CPR ให้อยู่
CPR ใช่ไหม CPR ใช่ไหม โอเค
เอากดลงไหน
ด้วย
ตายไปเนี่ย
ตายไหมตายไหม
ตายไหม
ได้ไหมรอดไหมรอดไหม
ฮะ เฮ้ยฮึบฮึบฮึบ
รอด รอดต้องรอด
ฮึบฮึบโหรู้สึกจะช่วยเยอะ
อย่างนี้ต้องรอดอย่างนี้ต้องรอด
พี่เอกว่าแทนที่จะหายตายซะก่อนเอาเพื่อน
หายแล้วอ่ะ
เอาหนีไปซะแล้ว
เพื่อนหนีแล้วอ่ะ
เอาไปเราอู้ก็เช้าแล้วอะทำไงดีอะ
เช้าแล้วอ่ะเราอุตส่าห์ปลอมตัวมาแบบนี้อย่างนี้ก็ไม่เนียนนะดิแต่แบบว่า
ไป ทำไงดีอะ
เราไม่มีใครจำเราได้หรอกมั้ง
เอาขึ้นรถเร็ว
ถ้าไม่มีใครจำเราได้แบบนี้ทางก็สะดวกแล้วว่ะ
มาปล้นโอ้ทำไมขับรถอะไรไงเนี่ย
เดี๋ยวขออุปกรณ์ก่อน
อุปกรณ์นี่
ใช่เดี๋ยวไม่มีอุปกรณ์นะเข้าบ้านไม่ได้
เฮ้ยหลังนี้มีคนอยู่พี่ฝน
หลังไหนหลังไหน
หลังนี้มีคนอยู่นี่เข้าหลังนี้เลยหลังใคร
เข้าหลังนี้เลยนะ
จอด เฮ้ย เดี๋ยวเข้าบ้านเขาเฉย
หน้าบ้านเขาล็อกอ่ะ
หน้าบ้านเขาล็อกทำไงอะ
ใช่วิธีเดิมวิธีเดิม
มานี่ดิ เดี๋ยวพี่เอกอุ้มเข้าไป รับดิรับ
รับดิกำลังรับอยู่
เข้าไป
มาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อุ้มพี่เอกไปด้วยอ้าวแล้วเพื่อนเปิดเข้าไปยังไงอะ
เดี๋ยว <laughs> แล้วเข้ามาได้ยังไงอะ
เพื่อนเข้ามาได้ไงหรือบ้านเขา
ไม่รู้ดิ เอาเข้ามาก่อนเร็วเร็ว
เอาแล้วเข้ามา
เอาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
แล้ว โอ้ยพี่ฝน
ฮะ
เดี๋ยวกินกล้วยไป <laughs> หิว กินกล้วยได้ไหมเนี่ย เราจะมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้เนี่ย
เรามาปล้นไงปล้น
ปลาล่นเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราหาตู้เซฟก่อน
หาตู้เซฟก่อนเหรอหาตู้เซฟ
จำได้ว่าตู้เซฟน่าจะอยู่ในบ้านแถวแถวนี้ละมั้ง
ชั้นบนนี่ไงว่ามีคนปล้นไปแล้วอ่ะ
อ้าวโถ
โหเซ็งเลยอ่ะ
งั้นหมายความว่าเงินที่เขาได้มาเมื่อกี้นี้ก็คือเงินที่เขาปล้นนะดิ
ใช่แล้ว
โอ้โหเซ็งเลยอ่ะอุตส่าห์ปลอมตัวมาอย่างนี้เราต้องไปหลังอื่นแล้วล่ะ
เดี๋ ยวพี่เอกเอาอุปกรณ์ก่อนนี่
อุปกรณ์อะไรอ่ะ
อุปกรณ์เครื่องมืองัดแงะ
วัยรุ่นอุปกรณ์เหรอ
นี่อุปกรณ์งัดแงะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปหลังอื่นกันดีกว่า
ไป
หลังนี้ไม่ไหวแล้วแล้วเราจะออกยังไงอะทีเนี้ย
เฮ้ยเจ้าของบ้านมา
เฮ้ยมาแล้วเจ้าของบ้านมา นี่นอนออกแล้วออกแล้วเร็ว
เจ้าของบ้านมา
ออกมาออกมา
ผมเปล่านะจ๊ะ
โอ้ไม่รู้อะไรสักอย่างเดียว
ไม่รู้มา
นี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้หลังตรงข้าม
เอาหลังนู้นต่อเหรอ
ใช่หลังตรงข้ามเลย
เขาก็ล็อกเหรอ
ล็อกหมดเลย
ล็อกเหรอล็อกเอาไป
ใช่
โดดเข้าไปพี่ฝน
โดดเหรอเข้ามาแล้ว
อ้าวแล้วพี่เอกอะ
เข้ามาดิ
ไม่รู้
คนไหนเลยเนี่ยพี่เอก
<laughs> ไม่รู้จะกดคนไหนอะ
คนไหนอะ เอาอย่างงี้ก็แล้วกัน
เอาไงเดีย
รถเข็นเลย
ลากเขา
เอา
<laughs> เอาแล้วแทนที่จะเข้า
หลุดออกมามันหลุดออกมา
เลยออกกันไปหมดเลยนี่เดี๋ยวพี่เอกอุ้มมาใหม่
ทำไง เอาอุ้มใหม่อุ้มใหม่อุ้มใหม่ โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
เนี่ย
นอนนอนนอนเข้ามานอนเข้ามา
นอนเข้าไป <laughs> มันผิดทาง
นอนเข้ามานอนเข้ามา
ผิดทางอ่ะ
นอนมาดินอนเข้ามาเลย
มันผิดทาง
เข้ามาแล้วนี่ไง
เอาที่นอนใครเนี่ย
มาเร็วพี่นอนไม่หมดเองเข้ามาเลย
แล้วชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน
เข้ามาเลย ไม่รู้ดิฉันลอยฉันลอยฉันลอย
ชั้นบนชั้นบน ชั้นลอยชั้นลอยชั้นลอยปับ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 
ฉันลอยนี่ฉันลอยนี่ ฉันลอยนี่เปล่า
ลอยไปไหนอ่ะ
นู่นลอยฝั่งนู้นลอยฝั่งนู้นนี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาลอยฝั่งนู้นลอยคนละฝั่งเหรอ นี่ห้องอะไรเนี่ยพี่ฝน
เอาลอยฝั่งนี้ก็ไม่มีอะ
เฮ้ยเขาเก็บไว้ข้างล่างเปล่า
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
ไหนอะ
ลอยข้างบนลอยข้างบน
ลอยบนไหนอะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ก่อนเอาบันไดเอาบันได
เอาบันไดเลยเหรอ
ใช่ใช่เอาบันไดบันได
หมายถึงลอยเนี่ยเหรอ
นี่ไงลอยนี่แหละลอยเนี่ย
ลอยเนี่ยเหรอเอาขึ้นไปขึ้นไป
ใช่ใช่นี่ไง เจอแล้ว
ไหน
นี่ไง
วางเลย
วางดิวาง
ใครวางแล้วอ่ะ
วางวางวาง
ตูมตามตูมเรียบร้อยโอ
ตูมตูมมาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วเปเป
้ ไป
เปเลย
อีกแล้วเหรอ ออกมาก่อนจะโดนจับดีกว่าเร็ว
เร็ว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 
ใค
ตายแล้วได้แล้ว
รวางอะไรไว้เต็มเลยเนี่ย
ออกไม่ได้อะ
ออกมาเร็ว
ออกไม่ได้
ออกมาสิ
ออกไม่ได้เอาได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนั่นไง ไป
มีใครจำเราได้หรือเปล่าเนี่ยพี่เอก
จำไม่ได้หรอกใส่หน้าอย่างเงี้ย
จำได้เปล่าจำไม่ได้ใช่เปล่า
พี่เอกยังจำตัวเองไม่ได้เลยมาขึ้นรถ
รถดิเอารถออกมาดิ
เฮ้ยรถเขาล็อกรถเขาล็อก
เร็วเร็ว
รถเขาล็อกอ่ะ
เอารถออกมาเร็วเร็ว
เดี๋ยวพี่เอกกำลังถอยรถอยู่เดี๋ยว
เร็วพี่เอก
พี่เอกจอดลึกเกินเดี๋ยวก่อนนะ
เร็ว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  เจ้าของบ้านเข้ามาแล้วเนี่ย
มาแล้วรวบสลากกินรวบ
มาเร็ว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 หนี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 
ขึ้นรถ
นี่พี่เอกหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมมีพี่เอกหลายคนจัง
นี่พี่เอกหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วเราไปโคลนนิ่งตัวเองมาตอนไหนเฮ้ยเดี๋ยว เต็มไปหมดเลย อะไรอ่ะทำไมมีเราหลายคน
โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวไปบ้านฝั่งนู้นบ้างบ้านฝั่งนู้น
ทำไมมีพี่เอกหลายคนนะ
ไม่รู้เหมือนกันเร็วเร็วเร็วบ้านฝั่งนี้มีอีกเปล่าอ่ะนี่กี่คนแล้วเนี่ย1
ฝั่งนี้
2 3คนแล้วว่ะ
หมดแล้วเราจะไปฝั่งนู้นกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหแล้วดูพี่เอกมากันเต็มเลย
โอ้โหเพียบเลยอะ
<laughs> ฮะ อะไรกันเนี่ย เราใส่หน้ากากกันหมดด้วย
เข้าได้เปล่าเข้าได้เปล่า
เข้าไม่ได้พี่ฝน
นี่เข้าได้แล้ว
พี่ฝนเข้าได้แล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย
กำลังหากำลังหา
อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่เปล่า ไม่มีพี่ฝน
นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้ววอ
ใช่
ทำไมพี่ฝนเจอบ่อยจัง
เรียบร้อย ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเป
ไปอีกแล้วอ่ะ ไปเก็บเอ๊ะเดี๋ยว
ได้แล้วเป
พี่ฝนอ่ะคนนี้ใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะพี่เอกทำไมมีเยอะจังเลยอะ
เฮ้ยกลายเป็นพี่เอกมีหลายคนเลยอ่ะ
ทำไมพี่เอกมีหลายคนขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยสงสัยไปเข้าตู้โคลนที่ไหนวะ
เดี๋ยวพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝน ว่าเราน่าจะไปดูแบบบ้านหลังอื่นก่อนดีกว่าไหมอะ
หรอเอาไป
มีหลังไหนอีกเปล่าอะที่เรายังไม่ได้เข้าอะ
เห็นเขาว่ามีบ้านแฮกเกอร์อยู่คนนึงนะ
บ้านแฮกเกอร์เหรอ
บ้านแฮกเกอร์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้ดิบ้านแฮกเกอร์ต้องตะเวนดูแล้วอะ
บ้านแฮกเกอร์เหรอ
ออกไม่ได้อะ
ออกมาได้ยัง
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
เดี๋
ออกไม่ได้
ยวพี่เอกเอารถไปรอรับ
ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้วบ้านแฮกเกอร์มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่เอก
นั่นน่ะดีบ้านแฮกเกอร์อยู่ตรงไหนนะ
ต้องวนไปหาดูแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลองขับดูแล้วกัน ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆเอกตรงเข้าไปเลย
อะไรพี่ฝนเอ้า เพื่อนยังไม่ได้มา ตรงเข้าไปไหนอะ
เนี่ยตรงเข้ามาเลยตรงเข้ามาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จอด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 
บ้านแปลกๆบ้านคนนี้บ้านแปลก
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตรงเนี้ยแปลกมากเลยอะ
ๆมันมืดๆอะ
ข้างหน้าบ้านทำไมมืดๆอะ
มืดจังเลยอะฮัลโหล
ทำไมมันมืดจังเลยโหลมีใครอยู่หรือเปล่า โหล
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเขาเปิดอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ พี่ฝนนั่นใครอะ
เดี๋ยวนะเฮ้ยเอาปิดแล้ว
อ้าวปิดอีกแล้ว
เอาไงดีอะพี่เอก
นั่นน่ะดิ
อย่างนี้ต้องเข้า
แอบ
อย่างนี้เราต้องเข้า
เพื่อนรู้หน้าที่
อย่างนี้เราต้องเข้า
มา
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ทำไมพี่เอกมากันเต็มเลยเนี่ย
ไม่รู้ดิ แล้วเดี๋ยวก่อนพี่เอก
ฮะ
บ้านหลังนี้ คุ้นๆน่ะ
ไม่รู้พี่เอกเตรียมอุปกรณ์มางัดแงะแล้ว
เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเขานั่งทำงานอยู่พี่ฝน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะหน้าตาคุ้นๆน่ะ
หน้าตาคุ้นๆเหรอเขานั่งก้มหน้าอยู่พี่เอกมองไม่เห็นอ่ะ
ในพี่เอกนี่ไง
เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยใครอะ
ใครอ่ะ
หน้าตาคุ้นๆมากเลย
อ๋อแฮกเกอร์
เฮ้ยแฮกเกอร์เหรอ
แฮกเกอร์
พวกเราคือใคร
แฮกเกอร์นี่ทุบ
ไม่บอกเราไม่บอกแต่ก่อนที่เราจะบอกเดี๋ยวเราหาที่ซ่อนเงินก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
อะไรอ่ะพวกเธอคือใคร
พวกเธอคือใครงั้นเหรอนี่ไง
เราจะตอบเขาไปว่าไงดี
ถ้าอยากจะรู้ นี่ไงพวกเธอคือใครเราคืออันนี้
นะ พวกเธอคือใคร เราตอบอย่างนี้ได้ไหม
นี่
มาซื้อลำไย
สิ่งที่เราต้องการ
<laughs> พวกเธอคือใครเรามาซื้อลำไย
นี่ไง พวกเธอคือใครแล้วเธอล่ะคือใครเฮ้ยพี่เอกเขาคือเจนน่า
เจนน่า
เจนน่าเหรอ
เจนน่าเหรอ
คนเนี้ยเหรอแฮกเกอร์ที่ดังๆอ่ะ
เจนหน้าเจนหลังอะเหรอ เจนหน้าเจนหลังเจนหลังเหรอ
พวกเราคือคนที่สวยที่สุด
นี่เฮ้ยใครอะ พี่ฝนมีใครเข้ามาอีกคนนึงแล้วก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบว่า
ฮะ
ดูท่าทางแฮกเกอร์คนนี้จะเก่งมากๆเลยนะเอาไงดีอะพี่เอก
จริงเปล่า
เฮ้ยเขาให้เราออกไปเดี๋ยวนี้อะ
อ๋อ ไม่ออกได้ไหม
ไม่ออกอะเราไม่อยากออก เราไม่อยากออก ถ้าเราไม่ออกเธอจะทำอะไรเราอุ้ยเขาจะแบนเราอะ
แบนด้วยเหรอ
เฮ้ยพี่เอก
อ้าว พี่ฝนโดนไปซะแล้วอุ้ย
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
พี่เอก พี่ฝนโดนแบนอะ
โอ้โห อยู่ดีๆก็ซุปไก่สกัดใส่เรา
โอ้ my god
<laughs> โอ
อ๋อ้ทำไมอะเฮ้ยแสดงว่าแฮกเกอร์คนนั้นต้องเป็นเจนน่าแน่นอนเลยอะ
อ้าว จริงเปล่าแบนเลยแบนเฉยเลยอ่ะ
จริงๆโดนแบนเฉยเลยอะ
เออ
ต้องตามไปดูหน่อยไหมอะ
โอ้แบนเฉยเลยอ่ะ
แย่เลยหมายความว่านั่นเขาคือเจนน่าตัวจริงแน่นอน
อยู่ตรงนู้นไงใช่ไหม
ดูดิ แดงเถือกเลยอะ
เดี๋ยวพี่เอกเอารถตามไปดูก่อนดีกว่าไปพี่ฝน
ไป
ไปละ <laughs> นะวันนี้เอารถนี้ไปก่อนนะทุกคน
Christmas tree's on fire.